แมวใครวะ หามาแล้ว
คุณอย่าบัง
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ยคุณแม่จริงด้วยอะเนาะอืม
จริงเหรอ
นะ
โอ้ยมันเป็นแม่ลูกอ่อนค่ะ
รู้จักเหรอ ตายแล้ว
แต่ว่าลูกเพิ่งคลอดมาเองไม่รู้อยู่ไหน
นี่คุณแม่จริงด้วยอะโอ้โห
เห็นไหมชัดใช่ไหมชัดเจน
ค่ะ
ครับ
อยู่นะ
น่าสงสารจริง
มาช่วยพี่ช่วย
โอ้โอ้น่าจะออกแล้วอยู่ตรงปากนั่นแหละ
อือหือ
นี่คุณแม่จริงด้วยอะ ไอตัวที่คลอดลูกอะครับ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
น่าสงสารเนาะ
บีบ
อ๋อพี่เขาจับอย่างนั้นได้เลยอะ
ช่วยบีบจะได้ออก
อืม
ช่วยบีบออกมา เออ เขาก็เลยจับได้เลยเออ
อืม
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยคุณแม่ทำไงดีล่ะพี่
อ้าถุงให้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก็ได้
ทีมงานผม ไม่กลัวเลยเหรอเก่งจัง
เอ้
นี่สุดยอด
ย
จับไปนะจับไปก่อนใช่
จ้ะ
ถึงงั้นเดี๋ยวไว้ไปทำงานกับผมนะ
ไม่เอา